Hi guys, today we in Cha-am Beach. We gonna review. Oh, what is that? Horse. Oh, it's so good. กลับกล้องได้ไหมกลับกล้องได้ไหม แต่หรือว่าหันไปนี้ไง Oh my god. Nowadays is COVID virus Corona 19. We gonna wear mask. This one Miss Fon. <laughs> He is <laughs>
ชี้ชี้
today. Oh my god, look at that. อะไรอ่ะ
เป็นน้ำหมดแล้ว
ไปเอาน้ำนี้ก่อน ไปเอาน้ำทะเลใส่หอยให้คิว
อะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ We gonna keep water of sea for keep to EQ. EQ สั่ง ไอ้ฝนนี่ก็ต้องเสีย Oh, they play banana boat. Oh my god. <laughs> Oh my god. น้ำดังอะฝน <laughs> Oh, nice weather today and windy. The weather is cold. Oh my god. Hi guys. เอาเต็มขวดเลย วันนี้เราพาหลานไอคิวมาจากอุบลมาเล่นน้ำทะเลนะคะ Oh my god. โอ้ย คลื่นแรงมากเลยค่ะ เราจะเก็บปูเสฉวนไปเลี้ยง และก็เอาน้ำทะเลไปเลี้ยงเขา เฮ้ย สวยจังเลย ใครมาทำ I love you ไว้คะ ฝนเป็นรีวิวอะไร <laughs> หัวกระบอก อะไรนะ ทำยังไงอะ เรือไม่มี กดออกดิ กดออกดิ เอา แล้วก็ทำ สวยไหมคะไม่ต้องพูด
บรรยากาศ
เต้นเต้น เอาฝนเต้นอีกดิ
ลุง ไม่เอา
เต้นหนึ่งเพลงมานี่มานี่พี่สมมติพี่จะร้องเพลง น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรแล้วฝนก็ต้องตอบว่าน้องชื่อฝนชอบทำได้อย่างนี้อย่างนี้ชอบทำได้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะต้องถ่ายอย่างนี้น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อฝนถ้าทำหน้าอย่างนี้อย่างนี้ พอแล้ว
<laughs> ไปค่ะ ไปไหนอ่ะ
ไปเรากลับบ้านกันดีกว่าเราได้น้ำทะเลแหละ
ไปค่ะพี่ฝนพูดบ้าง
อุ้ยพี่ออยน้ำอะไรเนี่ย
อุ้ย นี่น้ำอะไรอะคะทุกคน
What is this
ก็จะเป็นฉี่นะ
ใช่หรอ
ไปฝน เราไปถ่ายในเต็นท์กันนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายในเต็นท์กัน เปลือกหอยแบบเยอะเลยค่ะ
แบบเยอะ
เจ็บขาค่ะเจ็บเล็บขบหมดแล้วค่ะ เอา
เปลือกหอยแบบไหลเลยค่ะ
ไหนเรานั่งตรงไหนแล้วอะ โอ้ อันนี้ที่นอนเรา <laughs> เอ้ยสวยจังเลยฝนผมยุ่งไปหน่อย ต้องถ่ายแนวนอนเมื่อกี้ลืม เอาไม่หมดเลย <laughs> แต่อันนี้สนามเด็กเล่นอะไร ของมีของขายให้เช่าด้วยนะคะ
น้อยมัน
หาดสะอำเหนือฮอนฟุต ฮอนฟุตฮอนตีน ใช่ไหมคะ เฮ้ยฝนไปนั่งทางนู้นแล้วก็ถ่ายไป ถ่ายพี่โบด้วย Hello, what's your name? What's your name?
ก็
เปียกมาเลยค่ะ เป็นไงบ้าง Please wear mask กรุณาใส่แมสค่ะ โควิดค่ะ
ไปแล้ว
บ๊ายบา
ได้แล้วบาย
ย ทำยังไงอ่ะ